Welcome everyone to OPERACLUB E P T Channel by D J Gaming Harry Hui. Today we will open this box, guy. Four of them. One is the Panini Prizm twenty twenty-one Premier League. Another one is twenty twenty-one Mosaic Panini and the Select Panini twenty twenty-one of Baseball and American Football Panini Prizm Draft Pick. Let's see what we gonna get today. We looking for special. I already opened this many many times, and then today is the one we gonna get one of one. Please. วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับ Special สี่กล่องนี้กันว่าเราจะได้อะไรกัน
Let's go! Let's go! Are you ready?
รอช้าทำไมครับ เราเริ่มกันที่นี่เลยครับ ตามหา one of one Select Baseball. Let's see what we gonna get today. ทั้งหมดมีแปดใบแค่นั้นนะในกล่องเนี่ย แล้วมันจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่า ดูท่าจะไม่มีนะครับ อย่าเพิ่งถอดใจไป Do not give up, guy. Let's watch this. I saw something like a lace disco inside. We hope we gonna get the famous or the lucky one. We hope so. What? Okay, let's see what we gonna get today. Roger T. Rookie, not bad guy. Brandon Belt. Select is the first product we gonna shoot if we saw in the shelf guy. ถ้าเห็นเนี่ยบนชั้นนะครับ เป็นตัวแรกที่ต้องเลือกซื้อเลย เพราะว่ามันดูพรีเมียมมากๆนะครับ นิก อู้ another rookie ได้ rookie ตัวใหม่ครับวิลเลียม silver ด้วยนะ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ Marcus เอส ตัวนี้รู้สึกจะได้บ่อยนะครับ ว้าว เลสดิสโก้ครับ แทมบัปปี แมคคานาฮาม เลส Disco Graham San Diego Les Disco and Josh A. That's mean nothing in this box, guy. Come on. What happened today? We got one silver. Hey, two silver. And two red disco. This is silver too. Marcus William. I don't know. It's so so guy. ไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะ อเมริกันฟุตบอลแล้วกันนะ ดูซิว่างานนี้จะมาไหม ขอ Trevor Lawrence ตัวหน้ากล่องเลยนะครับ เป็น rookie ที่กำลังมาแรงนะครับ ใน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ดูซิว่าเราจะได้อะไร ดีๆกันบ้างไหม อ้าว ขนาดอาเรน เชชเสื้ออย่างไอ้นี่ดี ตัวนี้ดี ใช้ได้ ดี เค แม็กแคปไม่เอา แอลโรเจอร์ ควอเตอร์แบ็กใช้ได้นะ ตัวนี้ จาลิน ผ่านไป แซม ผ่านไป เจเมต โรบินสัน ผ่านไป ถูกทีมแต่ไม่ถูกตัวนะ ทำไมไม่เป็นทราเวล วัตสัน ทีเฮกิน ตัวนี้ดี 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 โอ้ แม็กโจน rookie silver ด้วย silver ป่ะ โอ้โห โดนครับ ตัวนี้โดนนะ ได้อยู่ โอ้ เคนยาด แดร็ก เป็น blue Pulsar นะ เฮ้ย กลับหัว red Pulsar ครับ คาร์ลอน เบรแฮมจูเนียร์เป็น rookie ด้วย ใช้ได้อยู่ เบลเลอร์ แกเลต อู้ All American นี่เป็นตัวแรกที่เราได้นะครับ ที่เป็น Red Pulsar rookie วาดีวาดีอู้ Trevor Lawrence right น่าจะมาเป็น silver ไม่งั้นก็เป็น Red Pulsar นะ ก็ยังถือว่าได้นะ Justin Fields นี่ก็โอเคนะ rookie แคลเลอร์เพชร rookie เป็นครูเซกเดวอนเต้สมิธโอ้พิมพ์ซ้อนเป็นเนี่ยไม่ใช่ครับ เป็น rookie นะ ใช้ได้อยู่ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่หรอก กล้องไม่ตาม กล้องไม่เห็นหน้าครับ กล้องตามมาดิกล้อง อันนี้ก็เป็น โอ้เพชร rookie All Star นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง rookie หน้าใหม่นะ เชเรอร์ จาเมเชส ครูเซ rookie All Star คาร์ลอส เบแฮมจูเนียร์ rookie สรุปมีอะไรดีไหมนะ รู้สึกเราจะได้ silver นะ silver แม็กโจนโอเคอยู่ตัวนี้ ใช้ได้ใช้ได้ ถ้าได้ silver ทเวอร์โรเรนด้วยนี่ก็จะดีมากนะครับ มาถึงเวลาที่รอคอยแล้วโมเสกครับ ลุ้นทอง ลุ้นการ์ดทอง ในนี้จะมี Pulsar พิเศษอยู่ที่เป็นทองนะเฮ้ย ที่เปิดเราไปไหน โยนทิ้งไปไหนละ โมเสก สองพันยี่สิบเอ็ด Panini ยี่สิบห้า ใบ พระเจ้า ไม่มีทองเลยสักอันเลยนะ เป็น red กับ blue นะ จากที่เห็นในเนี้ย ผ่านๆตาเนี่ย เอาเหอะ ขอให้ได้ตัวเด็ดก็พอแล้ว จะโมเสกหรืออะไรก็ได้แหละ ขอเป็นตัวทีเด็ดนะ ได้โปรด please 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 เตอร์กี ไม่สวยนะใบเนี้ย โอ้โห ใบนี้ยับเยินมาก ฮังการี วิลเลียม รูเซีย อ่านชื่อยากครับ ผ่านไปไม่ใช่ลูกี้ด้วย เบรลนี่ เซโต สโลวักเกีย แพทริก ปีเตอร์ ฮังการี โก ออสเตรเลียน สตีแฟน พอต โปแลนด์ครับ เซบาสเตียน บรูโน่ ดีป่ะ ดีป่ะ สกอตแลนด์ เคนนี่ อีเดเมสัน สวิตเซอร์แลนด์ ว้าว คายฮาเวิร์ด คุณพระเยอรมนี เพิ่งได้ใบแรกปะเนี่ยคลาย ทำไมไม่ออกเป็น พาวซ่าวะคายฮะ ติครู อิตาเลีย ใบนี้ไม่สวยเลย เฮ้ย เป็นรอยอะไรเนี่ย นิโคล โบกิ จอส โอ้โห เอ็มบัปเป้มาแล้ว ทำไมมันออกเป็นใบธรรมดาหมดเลยล่ะ พระเจ้า พิส่งพิเศษไม่มีเลย ออกมาทำไมตัวธรรมดา เอ็มบัปเป้ ดิจูน ตัวนี้ดีนะ เมอร์สัน กรีนวูด คือใบธรรมดาดีหมดเลย พาวซ่าแม่งห่วยนะเนี่ย สกอตดูดิ แรน เรด พาวซ่า ฟินแลนด์ มาคัตฟอร์ด ลูกี้ด้วย สัตโรเรนโซ เปเรดินี่ เฮ้ย ตัวนี้ดีนะ ได้อยู่นะ อิตาลี แพทริก เฮ้ย แวน เนเธอร์แลนด์ ใบนี้ เป็น silver นะ หลุย โอ้ ต้องมาลุ้นกับตัวนี้ละ คือกล่องตะกี้มันแบบ จะว่าไงดี คือมันดีนะ แต่มันไปดีตัวพวกเป็นใบธรรมดา มันไม่ได้ดีใบพิเศษอะ มา พรีเมียร์ลีก ขอหน่อยเถอะนะ
Let's go! Let's go!
please ได้โปรด จะมีพงมีพิงอะไรหรือเปล่า ตั้งแต่เปิดมายังไม่ได้โกเลยนะของโมเสกเนี่ยมันหายากจริงๆนะเนี่ย ไม่มีพิง ไม่มีพิง เป็น rookie นะครับจากลีดยูไนเต็ด ไม่โดนครับ โกโร ก็ไม่โดนอีกโอ้ ลิเวอร์พูลใบแรกของเรานะครับอเล็กซานเดอร์ ตัวนี้ก็ไม่โดนนะ อาบูบาเคอร์ แดเนียล rookie เออ เลสเจม ยังไงครับ มอซา โอ้อาร์เซนอลครับอเล็กซานเดอร์แบรนดอนวิลเลียม rookie แมน นี่เสื้อแมนยูเหรอเฮ้ย ดูดิ เพิ่งเคยเจอ นี่เสื้อแมนยูอะเนี่ย แมนยูไนเต็ดครับแบรนดอนวิลเลียม นิโคลาเปเป้ อาร์เซนอล โอ้ มาแล้วเควินเดอะบรอย พระเจ้า ทำไมใบธรรมดาเรามัน มันดีมาแบบนี้ ใบพิเศษเราก็ไม่มีดีแล้วดิ โจวานโด คลาโซ โดมินิก มันลุ้น ใบท้ายๆกันครับ พวกที่เป็นพาวซ่าเนี่ย ขอทีเถอะนะ เจฟ อันนี้เป็น silver นะ silver ใบนี้ไม่ดีนะ แอสตันวิลล่า โอ้ แมตตี้ Come on bro นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ไม่มีตัวโดนเลย ตัวนี้เป็น blue pulsar นะ เป็น rookie ด้วย แมดิเชส มิเกล นิวคาสเซิล ฟูแลม ทีม โอ้ อะไรของมึง หมดแล้ว ดาร่า rookie อิมเมอร์เจน ไม่โดนนะ สรุปเราไม่โดนอะไรเลยนะเนี่ย บาสุด ทิมดีไหมทิม ทำไมมึงไม่ออกเป็นแบบ เดอะบอยอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ ออกตัวอะไรมาก็ไม่รู้ สามใบ silver ก็ไม่โดนนะ เอาชนะยากจริงๆครับ พริซึมขอบอก สนับสนุนโดย Panini ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมีอะไรดีๆมาเปิดให้ดูกันอีกนะครับ สั่งไว้เยอะมากนะครับ กล่องที่นู่นแต่น้องชายยังไม่ได้เปิดให้นะครับ ถ้ายังไงรอติดตามชม ขอบคุณที่รับชมรับฟังคืนนี้รับฝันดีราตรีสวัสดิ์ ปิช